หน้าโรงเรียนนะจ๊ะทุกคน สนามแข่งกีฬาพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีนะคะทุกคน ยายไพ่มาแย่ไข่มดแดงพี่น้อง น้อง ตรงนั้นก็เป็นถนนใหญ่นะจ๊ะทุกคน หาคลิปนะคะทุกคน ให้พ่อใหญ่ต้อยบางหันยายไพ่ต้อยล่ะ เลยให้พ่อใหญ่ต้อยพี่น้อง สนามแข่งกีฬาพี่น้อง ไอ้เดินพี่น้องบ้านสวนนะจ๊ะทุกคน ยายไพก็จะเอาผ้า ตรงนั้นก็เป็นถนนใหญ่นะจ๊ะทุกคนซอยไข่มดแดงอันนี้สิเป็นโรงอาหารเพิ่นพี่น้อง โรงอาหารโรงเรียนนะคะทุกคน ไข่บ่อละไข่นั่น ห้างหน่อยมันเบิดละพี่น้องเอ้ยห้างมดแดงก็เบิดละ มาสอยไข่มดแดงนะคะ อับสวยๆอยู่โรงเรียนมาให้ดูนะคะ มาแย่ไข่มดแดงพี่น้องให้พ่อใหญ่แย่ให้ หาคลิปนะคะทุกคน ให้พ่อใหญ่ต้อยบางหันยาไพ่ต้อยล่ะ เลยให้พ่อใหญ่ต้อยพี่น้อง อับสวยๆอยู่โรงเรียนมาให้ดูนะคะ มาแย่ไข่มดแดงพี่น้องให้พ่อใหญ่แย่ให้ หน้าโรงเรียนพี่น้อง หน้าโรงเรียนนะจ๊ะทุกคน ไอ้นั่น ห้างหน่อยมันเบิดละพี่น้องเอ้ยห้างมดแดงก็เบิดละ มาสอยไข่มดแดงนะคะ เดินหามดแดง เรียนให้เพื่อนๆดูจ้ะโรงเรียนบ้าน บ้านสวนนะคะประชานุเคราะห์ลง ย่ามน่ะแข่งกีฬานี่ล่ะพี่น้อง หน้าโรงเรียนพี่น้อง หน้าโรงเรียนนะจ๊ะทุกคน อัพสวยๆอยู่โรงเรียนมาให้ดูนะคะ มาแย่ไข่มดแดงพี่น้องให้พ่อใหญ่แย่ให้ เดินหามดแดง ต้นพอกทำไม งามแท้เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ ต้นพอกสวยมากเลยเพื่อนๆ โรงเรียนบ้าน ยายไพ สนาม กีฬาฟุตบอล สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีนะคะทุกคน ยายไพมาแย่ไข่มดแดงพี่น้องคน สนามแข่งกีฬาพี่น้อง ซอยไข่มดแดงอันนี้สิเป็นโรงอาหารเพิ่นพี่น้อง โรงอาหารโรงเรียนนะคะทุกคน ไข่บ่ละไข่นั่น ห้างหน่อยมันเบิดละพี่น้องเอ้ยห้างมดแดงก็เบิดละ มาสอยไข่มดแดงนะคะ โอ้คนแย่มดแดง รถอยู่ตรงนี้พี่น้อง อย่าให้เดินนะนี่เดินหาไข่ห้างมดแดงพี่น้อง เดินหามดแดง สวัสดี สนาม กีฬาฟุตบอล สวัสดี เดินหามดแดง สวัสดี หน้าโรงเรียนนะคะทุกคน ยายไพ่มาแย่ไข่มดแดง ก็เลยถ่ายคลิป เลยถ่ายคลิปลงได้เลยพี่น้องบ้านสวนนะจ๊ะทุกคน ยายไพ่ก็จะเอาผ้า หน้าโรงเรียนนะคะทุกคน ยายไพ่มาแย่ไข่มดแดง ก็เลยถ่ายคลิป เลยถ่ายคลิปลงคนแย่มดแดง รถอยู่ตรงนี้พี่น้อง ยายไพ่เดินนะนี่เดินหาไข่ห้างมดแดงพี่น้อง ไอ้เดินพี่น้องบ้านสวนนะจ๊ะทุกคน ยายไพ่ก็จะเอาผ้าไอ้เดินพี่น้องบ้านสวนนะจ๊ะทุกคน ยายไพ่ก็จะเอาผ้าเรียนให้เพื่อนๆดูจ้ะโรงเรียนบ้าน บ้านสวนนะคะประชานุเคราะห์ลง ย่ามน่ะแข่งกีฬานี่แหละพี่น้องเดินพี่น้องบ้านสวนนะจ๊ะทุกคน ยายไพ่ก็จะเอาผ้า สวัสดี คนแย่มดแดง รถอยู่ตรงนี้พี่น้อง ยายไพ่เดินนะนี่เดินหาไข่ห้างมดแดงพี่น้อง หาคลิปนะคะทุกคน ให้พ่อใหญ่ต้อยบางหันยายไพ่ต้อยล่ะ เลยให้พ่อใหญ่ต้อยพี่น้อง หน้าโรงเรียนพี่น้อง หน้าโรงเรียนนะจ๊ะทุกคน หน้าโรงเรียนนะคะทุกคน ยายไพ่มาแย่ไข่มดแดง ก็เลยถ่ายคลิป เลยถ่ายคลิปลงน้อง ตรงนั้นก็เป็นถนนใหญ่นะจ๊ะทุกคนสวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีนะคะทุกคน ยายไพ่มาแย่ไข่มดแดงพี่น้องไอ้เดินพี่น้องบ้านสวนนะจ๊ะทุกคน ยายไพ่ก็จะเอาผ้าตรงนี้ก็เป็นสนามเล่นจ้ะพี่น้อง เป็นสนามเด็กเล่นนะจ๊ะทุกคนโรงเรียนบ้านยายไพ่ เรียนให้เพื่อนๆดูจ้ะโรงเรียนบ้าน บ้านสวนนะคะประชานุเคราะห์ลง ย่ามน่ะแข่งกีฬานี่แหละพี่น้อง มาซอยไข่มดแดงนะคะทุกคน แย่อยู่โรงเรียนพี่น้อง มาหาคลิปพี่น้องเอ้ยไอ้นั่น ห้างหน่อยมันเบิดละพี่น้องเอ้ยห้างมดแดงก็เบิดละ มาสอยไข่มดแดงนะคะ เดินหามดแดง เดินหามดแดง หาคลิปนะคะทุกคน ให้พ่อใหญ่ต้อยบางหันยาไพ่ต้อยล่ะ เลยให้พ่อใหญ่ต้อยพี่น้อง ต้นพอกทำไม งามใส่เบิ่งไหนเบิ่งไหน ต้นพอกสวยมากเลยเพื่อนๆ โรงเรียนบ้าน ยายไพ่เดินหามดแดง ต้นพอกทำไม งามใส่เบิ่งไหนเบิ่งไหน ต้นพอกสวยมากเลยเพื่อนๆ โรงเรียนบ้าน ยายไพ่สนามแข่งกีฬาพี่น้อง ไอ้เดินพี่น้องบ้านสวนนะจ๊ะทุกคน ยายไพ่ก็จะเอาผ้า ตรงนั้นก็เป็นถนนใหญ่นะจ๊ะทุกคนซอยไข่มดแดงอันนี้สิเป็นโรงอาหารเพิ่นพี่น้อง โรงอาหารโรงเรียนนะคะ